กล้าบุกมาตรงๆเลยสินะ ช่างเป็นคนที่เสี่ยงชีวิตและความตายเสียจริงๆ เป็นเจ้าลนหาที่ตายเองนะ เอ๊ะ เจ้านี่มัน น่ารังเกียจสิ้นดี แข็งแกร่งแต่หากเทียบกับอาอูจูแล้ว เจ้าก็ยังช้าไป บอกว่าลองวรยุทธ์นี่ทำไมลอบโจมตีล่ะ พวกโกหกปิ้นป้อนอย่างนั้นเหรอ ขอโทษด้วยก็แค่ความทรงจำของกล้ามเนื้อเท่านั้นเอง แน่นอน พวกนี้น่ะเป็นคำพูดโกหก เนื้อผ้าเป็นเหล็กอย่างนั้นเหรอ อาวุธที่ซ่อนอยู่มีแค่นี้สินะ ช่างเป็นกลิ่นที่แปลกชะมัด ข้าชักจะเริ่มอดทนไม่ไหวกับเจ้าแล้วสิ เจ้าน่ะมันไม่สมควรมีชีวิตอยู่ด้วยซ้ำ นางหมายจะสังหารแล้ว10 กว่าวันท่าข้าน่าจะตายแน่ๆ ถ้าหากข้าใช้นี่แล้วก็นางก็จะตายอย่างแน่นอน เอ๊ะ ทหารม้าเกาะดำ วันนี้ถือว่าเจ้าโชคดีไป ฮู้สตรีศักดิ์สิทธิ์เป่ยชีนี่นับว่าหลายกาจมากจริงๆ เช้าวันรุ่งขึ้น พวกเรามาถึงด้านในเขตเป่ยชีแล้ว เมื่อคืนนี้มีโอกาสที่คนจะมาจับตัวเจ้าไป แต่ก็ไม่ได้หมายว่าจะช่วยเจ้า แต่มาเพื่อสังหารเจ้ามากกว่า ดูเหมือนว่าเป่ยชีจะไม่ค่อยนิยมท่านเท่าไหร่เลยนะ ให้ถังตัวตัวเป็นศิษย์ของครูเหอ ครูเหอน่ะไม่อยากให้ข้านำความลับกลับไปที่เป่ยชี ซึ่งเป็นเรื่องปกติ ความลับอะไรที่ทำให้สี่ปรมาจารย์อย่างครูเจอต้องทำเรื่องแบบนี้ด้วย เฉินพิงพิงขังข้าไว้20 ปี บังคับข้า20 ปี ข้าเองก็ไม่เคยบอกความลับเขาเช่นกัน เกี่ยวข้องกับวิหารเทพนั่นด้วยหรือเปล่า สิ่งเดียวในโลกนี้ที่เฉินพิงพิงไม่รู้ก็เป็นเรื่องของวิหารเทพนั่นแหละ สมกับเป็นลูกของนางจริงๆ นับว่าฉลาดนิดหน่อย เจ้าเป็นคนขี้สงสัย เจ้าอยากจะรู้แน่ๆว่าความลับอะไรที่ทำให้คนแข็งแกร่งขึ้นในโลกต่างก็อยากพัฒนาไป อีกอย่างความลับนี้เจ้าอาจจะเปลี่ยนเป็นคนที่ฆ่าข้าแทน มากกว่าคนที่ปกป้องข้าด้วย ครั้งนี้เป็นเจ้าพ่ายแพ้แล้วล่ะ ในโลกนี้เจ้าจะบอกว่าเจ้าน่ากลัวเพราะวรยุทธ์ระดับสูงสุดของโลก แต่ไม่รู้ว่าเจ้าได้คำนวณแล้วหรือเปล่าว่าคนพวกนั้นน่ากลัวเจ้าจริง แต่เจ้าเองก็ไม่เห็นจะกลัวข้าเท่าไหร่เลยนี่ ในเมื่อพวกเราต่างก็มีค่ากันและกัน ทำไมข้าต้องกลัวเจ้าด้วย นายท่านเสี่ยวฟ้านแย่แล้ว หมาของพวกเราจู่ๆก็ผิดปกติไม่รู้เกิดอะไรขึ้นกันแน่ อย่างนี้นี่เอง ดูท่าเมื่อคืนที่ข้าสายเข็มพิษไปจะทำให้พวกมันได้กลิ่นแน่ๆ ป้านเสียนข้าจะฆ่าเจ้า หือ นะนี่มัน นายท่านฟ้านเสียนนักฆ่าหญิงเมื่อคืนมาหาท่าน หลายอย่างอายสิ้นดี เอายาแก้พิษไหมข้าซะ ทำไมล่ะ ไม่ให้ข้าข้าจะฆ่าเจ้าซะ ข้าฆ่าแล้วแล้วเจ้าก็จะมีชีวิตอยู่แบบนี้ตลอดไป พิษนี่หนักข้าทำมาเป็นพิเศษโดยเฉพาะ ถ้าโกรธก็ระบายออกมาเลย อย่างไรซะในโลกนี้ก็มีแค่ข้าคนเดียวที่แก้มันได้แล้วนะ ฮ่าฮ่าฮ่าข้าฆ่าเลยข้าฆ่าเลยสิ เจ้าคนสารเลว นายท่านหวังข้าคิดว่าพวกเราควรจะไปดูหน่อย เพื่อปกป้องนายท่านฟ้านไม่ถูกนักฆ่าหญิงทำร้ายด้วย เฮ้อนายท่านฟ้านน่าชาญฉลาดเล่ห์เหลี่ยมจะตายไป ไปกันเถอะไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอก ข้าสามารถแก้ผิดให้เจ้าได้นะ แต่ข้าต้องการทำข้อตกลงกับเจ้าก่อน ข้าไม่ตกลงคำขอที่จะหักหลังข้าหรอก ไม่หักหลังหรอก ข้าคือข้าราชการตัวน้อยในหนานจริง แม่นางสามารถเข้าไปในแคว้น และสังหารข้าที่พยายามส่งตัวนักโทษกลับไป ดังนั้นข้าก็ต้องทำทุกอย่างเพื่อหยุดเจ้าไว้ให้ได้สิ การที่จะลงมือแบบนั้นเจ้าคิดหรือว่าข้าจะมีชื่อเสียงกับเรื่องแบบนี้ด้วย เจ้าอยากจะให้ข้าทำข้อตกลงอะไรล่ะ แค่วันนี้อย่าฆ่าเสี่ยวเอินให้ข้ามีคำอธิบายแก่หนานชิงหน่อยก็ยังดี แต่เจ้าน่าจะรู้ดีถ้าถึงเมืองหลวงเข้าสักวันข้าไม่อาจลงมือได้ ก็ใช่ดูเหมือนว่าวันนี้ทางข้าและแม่นาง ไม่ใช่เจ้ากับข้าที่ต้องตายกันแล้วสินะ รับไป เมื่อคืนฝนตกและลมพัดแรง หากนอนไม่หลับก็ใช้สุราขจัดสิ่งตกค้างได้ แต่อาจจะทรมานหน่อยนะ ที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับสหายเตาไห่แล้วล่ะ รู้ไหมว่าบางครั้งก็ควรจะเขียวแดงแล้วเบาบางบ้าง ไม่รู้ เอ๋ ทางให้หน้าไม่อาจโดนฝนเปียกปอนได้ หากมีแอ่งน้ำรากมันก็จะเน่าเสีย ยิ่งไม่ต้องเอ่ยถึงอะไรพวกนั้นเลย เกรงว่ามันจะควงโบเปล่าๆเอานะสิ ข้าไปล่ะ จะไปไหนงั้นเหรอ ไอ้หยาแม่นางหัวเมื่อคู่หยิบผิดไปนะ อย่าแก้ผิดนี่แม่นางอยากจะได้หรือเปล่า ไม่ต้องการข้าจะโยนทิ้งแล้วนะ ช่างเป็นบทกวีที่กวางโบเสียจริงๆฮึ เอ๋ อย่างนี้นี่เอง นายท่านเสี่ยวฟ้อน พวกเราถึงเมืองหลวงแล้ว นายท่านเสี่ยวฟ้อน ชางซานหู คารวะท่านสาง